จัดกระบะสายลุยตัวท็อปมาให้พี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo 2.8G 4 Wheel Diff Lock โรงงานนะครับผมคลองมะเดื่อหรือผาตัดคันนี้พาไปได้หมดนะครับ มาพร้อมห้องโดยสารกว้างขวางคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ แม็กยางพร้อมใช้งานเลย บอดี้เดิมสีสวยนะครับ ที่สำคัญคันนี้มือ1ล้านกว่าบาท วันนี้เหลือเพียง 749,000 บาท คุ้มค่าแค่ไหนตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเซลแม็กเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจัดรถ 4 Wheel หล่อๆมา1คันเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ และเป็นตัว 2.8 ตัว G นะครับ เป็น 4 Wheel Diff Lock โรงงานเลยนะครับ ใครหารถสายลุยใช้งานอยู่นะครับ แนะนำให้ดูคันนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามช่องนี้เลยกระบะสวยๆนะครับ ผมจะนำมาเสิร์ฟทุกวันเลยนะครับ รวมถึงฝากพี่ๆนะครับ คนละหนึ่งใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ด้วยดีกว่านะคันนี้รถสวยจริงๆนะครับ ผมได้เป็นรถที่ปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2019 นะครับ แล้วก็ คันนี้เลขไมล์นะครับ แค่ 60,000 โลนะครับคือใช้มาน้อยนะครับป้ายแดงเนี่ยมือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ1,100,000 บาทประมาณนะครับ วันนี้ราคาตั้งขายนะพี่ 749,000 บาทนะครับ วิ่งมา 60,000 โลนะครับ แต่ว่าช่วย save เงินพี่ไปประมาณ 4-5 แสนอ่ะ ผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ คันนี้นะครับ ได้หน้าเป็นหน้าหล่อหน้า Rocco นะครับผมนะ แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ กับเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เราจะได้เป็นหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ผมมาพร้อมไฟ daytime นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วนะครับ ผมคันนี้ผมมองว่าถ้าเอาเป็นลุยนะ แต่งของเพิ่มไม่เยอะนะครับ แต่งของเพิ่มไม่เยอะยกเว้นว่าลุยหนักจริงนะถ้าลุยแบบทั่วไปนะครับ อาทิเช่นคอมมะเดื่อนะ ผ่าตัดอย่างเงี้ยผมมองว่าขึ้นได้สบายๆนะครับคอมมะเดื่อนี่ ของหนึ่งสบายอยู่แล้วนะครับ2 3 4ก็สบายนะครับ2 3 4ก็สบายนะ คันนี้นะครับเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะกับตัวเนี้ยคนเอาไปแต่งกันเยอะเลย ด้วยความที่เครื่องยนต์และเกียร์ของโตโยต้ามันทนทานนะครับสำหรับสายลุยก็เลยชอบเอาไปแต่งกันเยอะเลยนะครับ หน้าหล่อนะครับ ฟังก์ชันให้มาครบๆเลยนะครับแม็ก จัดทรงมาให้แล้วนะครับสวยๆเลยยางเนี่ยเป็นยางแบบว่า คือสายลุยรู้กันนะครับ ผมสายลุยรู้กันนะ คือถ้าไม่ลุยหนัก ผมมองว่ายางลายเนี้ยขับได้แล้วนะครับ พี่ยางอันนี้ขับได้แล้วนะ โช้คอัพนะครับ สภาพดีนะซุ้มเบ้าโช้คนี่ก็คือสะอาดสะอ้านเลยนะครับน็อตอยู่ครบถ้วน นะนี่เลย 2.8 นะครับ เป็น 2.8 ตัว G นะใครตามหาตัวท็อปอยู่ก็ใช้ได้นะครับพี่นะ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ผมมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยนะกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับ พร้อมมือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลย มาพร้อมนะครับเบ้ากันรอยนะครับ ของโตโยต้าเลย ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งคันเลยนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพเบาะไม่ต้องห่วงดีอยู่แล้วนะครับรถไมล์60,000เห็นไหม ฝั่งผู้โดยสารนะครับฝั่ง คนขับ เบาะสภาพสมบูรณ์เปี้ยเลยนะครับ รถสวยนะครับผม แอร์เย็นแน่นอนนะครับมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็แอร์แบ็กด้านข้างก็มีให้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นช่องเก็บเอกสารนะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับนี่ มีในส่วนของสมุดคู่มือนะครับ อันนี้เป็นช่อง cooler box เนาะ จะมีช่องเก็บความเย็นนะครับ แช่เครื่องดื่มได้นะครับพี่แช่กาแฟกระป๋องนะครับผ้าเย็น M100 ได้เลยนะครับขับทางไกลนะครับ เกิดรู้สึก ง่วงขึ้นมานะครับหรือว่ารู้สึกเพลียๆขึ้นมาเนี่ยเปิดออกมาแล้วก็หยิบ เครื่องดื่มเย็นๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วเนาะมีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วสำหรับ Revo นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับจะ บุหนังมาให้นะครับบุหนังเดินด้ายแท้นะครับผมมือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมด้วยนะ โครงสร้างหน่อยดีกว่านะครับ เป็นสปอตเรียงตัวสวยๆไปเลยนะครับแผ่นเหล็กเห็นไหม ไม่มีรอยบิดเบี้ยวไม่มีรอยสนิมแน่นอนนะครับบริเวณแผ่นฝ้าไม่มีรอยคราบน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ตรวจรถรับรองให้ได้นะครับพี่ตรวจรถให้ได้นะ ตัวน็อตนะครับไม่มีแบบว่า รอยประแจไขนะครับ ตัวข้างในเห็นไหม สวยกริบสวยเดิมหมดเลยนะครับ นั่งสบายนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่าลุยๆแต่ว่าพาครอบครัวไปด้วยเนี่ยนั่งสบายนะครับเบาะข้างหลังนี่คือ แทบไม่ได้ใช้อ่ะนะครับเพราะข้างคือตึงมากนะครับแทบไม่ได้ใช้เลย นะเบาะข้างหลังคือสภาพสมบูรณ์เลย เราให้ 99% เลยเบาะหลังนะครับ พนักพิงนะครับตรงนี้จะดึงลงมาได้นะครับเป็นที่วางแขนนะครับวางแก้วน้ำได้2ใบ ฝ้าเพดานนะครับสวยสะอาดนะครับไม่มีรอยขีดเขียนอักขระเลขยันต์ใดๆนะครับ คันนี้มีแอร์มาให้ตอนหลังนะครับเป็น2ตำแหน่งนะครับก็ปรับตั้งได้นะ ถือว่าเย็นจนถึงทั้งคันแน่นอนนะครับมีที่เกี่ยวของมาให้นะครับเก็บได้นะ เก็บแบบนี้ได้นะก็จะออกมาก็ได้นะครับเอาไว้แขวนนะครับ ข้างในก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับตัว Revo คันนี้นะครับ บอดี้สวยน่าใช้นะครับคันนี้นะ ให้ดูช่วงล่างหน่อยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆหมดนะครับแชสซีไม่มีตัดเว้านะครับแชสซีไม่มีตัดเว้านะครับแหนบเพลาสมบูรณ์ด้านไหล่มีให้ครบถ้วนเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนหมดเลย เป็น 4 wheel นะครับ diff lock นะ diff lock จากโรงงานด้วยนะครับ ใครที่ หา diff lock อยู่นะครับ มาคันนี้ไปใช้ได้นะ มี diff lock มีดีกว่าไม่มีนะครับ กันชนนะครับติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานนะครับฝาท้ายนะครับเป็นมือจับแบบโครเมียมด้วยนะครับ liner ได้เป็นของโตโยต้านะครับเป็นของศูนย์โตโยต้าเลย ดูหน่อยดีกว่าเนาะ นะครับ ตัวรถนะครับนะตัวถังรถการเชื่อมต่อ สวยเดิมหมดเลยนะครับผมตัวเดิมหมดเลย รอยขอบขอบกระบะนะครับไม่มีรอยยุบนะครับไม่เคยขนของหนักแน่นอน นะครับไม่ใช่รถ วิ่งขนส่งแน่นอนนะครับ นี่ ด้านท้ายนะครับฟอนต์ต่างๆนะ ฟอนต์รีโว่นะครับฟอนต์ไฮลักซ์ฟอนต์รุ่นตัว G อยู่กับทวนหมดนะครับโคมไฟไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับ สวยเลย คือผมมองว่าตัว 4 Wheel Diff Lock ของ Toyota มันใช้งานค่อนข้างดีใช้งานง่ายด้วยนะครับผม เอามาดูในส่วนของ คนขับหน่อยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับกระจก ปรับพับไฟฟ้ามีมาให้นะครับแล้วก็เบาะคนขับเนี่ย เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมปรับไฟฟ้านะก็นั่งสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของปุ่มสตาร์ทมีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว G เนาะ จะมีปุ่มสตาร์ทมาให้แบบนี้เลยนะครับ เข้ามาข้างในนะครับลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อย เครื่องฟิตอยู่แล้วนะครับกด shift เดียวติดนะครับ มีโลโก้โตโยต้ารวมถึงตัวรถนะครับ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ พวงมาลัยสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับผมหุ้มหนังนะครับเดินด้ายมา สวยงามนะครับจับกระชับแล้วก็ พวงมาลัยนะครับจะควบคุมเครื่องเสียงได้ตอนนี้เปิด วิทยุอยู่นะผมขอลดเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม ลดเสียงหน่อยนะครับลดเสียงหน่อย หน้าปัดเรือนไมล์นะครับคันนี้แสงสวยมากๆนะครับผมชอบแสงสีนี้นะ ผมมองว่าเวลาขับตอนกลางคืนมันสบายตานะครับมันไม่รู้สึก ขัดแย้งกับความรู้สึกเราเท่าไหร่นะครับ คันนี้เลขไมล์อย่างที่บอกไปนะครับ 60,000 โลนะครับคันนี้ 64,983 กิโลเมตร ถือว่าใช้งานน้อยมากนะเพราะว่ารถปี 2019 นะครับผมนับจนถึงตอนนี้ก็คือ 6 ปีนะครับรถ 6 ปีใช้ 60,000 โลนะครับก็ปีละ 10,000 โลเองนะครับปีละ 10,000 โลนะครับวันละ 20 โลพี่ ใช้น้อยมากนะครับใช้น้อยมากๆเลยนะครับพวงมาลัยสภาพสมบูรณ์นะโลโก้โตโยต้าไม่มีหลุดลอกนะครับ มี cruise control มาให้ด้วยนะครับพลาสติกจะไม่แกะด้วยเอาไว้งี้แหละนะครับ ใช้ได้นะเวลาขับทางไกลนะครับใช้ cruise control เนี่ยถือว่าทำให้คนขับ ขับสบายมากขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของจอกลางมีมาให้นะครับผม touch screen ได้นะเรามาพร้อมกล้องถอย แบบชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหม กล้องถอยมีให้นะครับชัดเจนนะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็แอร์นะครับจะได้เป็นแบบดิจิตอล auto นะครับ ก็ ปรับได้ง่ายนะผมมองว่าแอร์ไม่ได้ปรับยากนะ คือว่าจะขึ้นมาแล้วกด auto ก็ได้นะครับปรับเองก็ได้แต่ตอนนี้หนาวนะครับขอลดแอร์ลงหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวแผงควบคุมบริเวณแอร์เนี่ยผมมองว่ามัน ไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อนแล้วก็ปรับตั้งได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับขับ2ขับ4นะครับนี่คือข้อดีของรถคันนี้นะครับ คือปกติอะครับถ้าเราขับ4อะ มันจะกินน้ำมันมากกว่าขับ2นะทีนี้ถ้าลูกค้าขับในเมืองนะครับเช่นขับไปทำงานนะครับขับไปซื้อของไปตลาดนะไปห้างพาลูกไปเที่ยวขับทางไกลนะครับ แนะนำนะครับปรับขับ2นะครับปรับขับ2นะประหยัดน้ำมันกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่านะครับ จะลุยนะครับทางลูกรังนะครับทางเป็นหลุมเป็นบ่อมีบ่อโคลนนะครับหรือว่าต้องขึ้นทางลาดชันหนักๆนะครับ ปรับขับ4ได้นะครับปรับขับ4ได้รวมถึงสามารถปรับขับ4แบบเกียร์ต่ำได้ด้วยนะครับ ดีมากๆนะครับผมบอกเลยว่าปรับทุกวันปรับง่ายแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเกียร์ปรับข้างๆตรงนี้ แต่เนี้ยปรับไฟฟ้านะครับปรับได้ง่ายเลยนะครับ ข้างในนะครับแสดงไฟแสดงสถานะตัวแอร์แบ็กเป็นปกตินะครับผม มีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะครับบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี eco mode มาให้ด้วยนะเผื่อใครแบบว่าอยากประหยัดน้ำมันเนาะ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับนี่ โหมดเยอะนะครับสำหรับขับ4ต้องลองขับดูนะลูกค้า ช่อง12 โวลต์มีให้นะครับผมต่อตำแหน่งตรงนี้เลยซ้ายขวา รวมถึงนะครับ USB เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าตรงนี้นะทีนี้เป็นมี220 โวลต์นะครับเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็น่าใช้นะครับสำหรับตัว Revo ที่เป็นขับ4นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าเนาะ ห้องเครื่องนะครับผมก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับแบตเตอรี่นี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับเปลี่ยนมาเมื่อวันที่28 เดือน 8นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เดือน 10เนาะ ก็วันที่ถ่ายคลิปอยู่คือวันที่6นะครับก็เปลี่ยนแบบมาหน้ามา1เดือนนะครับผมฝาเครื่องอยู่ครบถ้วนหมดนะครับรอบเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันใดๆนะครับสายไฟเดินเรียบร้อยดีนะครับนี่เพจตัวรถอยู่ครบคันเลย ให้ดูบริเวณนะครับแก้มขวาแก้มซ้ายจะเห็นเลยว่าสีเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับรอยเม็ดสปอตครบถ้วนนะครับคันหน้าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับมีแค่ร่องรอยตัวเสาตั้งนั่นเองนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบถ้วนนะครับรอยเม็ดสปอตก็อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของฉนวนมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับไม่ได้เยอะสภาพฉนวนยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับสมบูรณ์เลยนะครับสมบูรณ์เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องเนาะอยากให้มาดูคันจริงนะครับอยากให้มาทดลองขับนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับอยากให้มาดูคันจริงก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้ใช้งานไปแค่ 60,000 โลเองนะครับแต่ว่าช่วย save เงินในกระเป๋าไปหลายแสนเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถโตโยต้านะครับและชื่นชอบรถ 4 wheel นะครับที่สำคัญคันนี้ปรับขับ 2 ได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ราคาตั้งขายนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 749,000 บาทนะครับผมถ้าลูกค้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากขอรูปเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากนัดหมายมาดูรถนะครับ 094 885 0526 นะครับเบอร์ด้านล่างนี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากไปวันนี้นะครับฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกระบะสวยๆนะครับผมจะนำมาเสิร์ฟทุกวันทุกวันเลยนะครับ และนะครับ Revo 2.8 ตัว G นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับฝากไปด้วยนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ดูจนจบนะครับและสวัสดีครับ